สวัสดีคุณโควิดที่เคารพ ไม่นัดพบมาเมื่อไรไม่เห็นบอก ได้ข่าวว่ามาจากประเทศนอก ถึงบางกอกท่องเที่ยวไปทั่วไทยแลนด์ ทัวร์เงียบๆเย็นเฉียบถึงขั้วปอด รายงานยอดในบางรายสายเกินแก้ ใครดูเราหากว่าเราไม่ดูแล ที่แน่แท้ แพทย์ชี้นำตามวิธี หนึ่ง หยิบจับสิ่งใดบ้างล้างมือก่อน สอง ทานร้อนไม่รวมกันช่วยท่านได้ สาม นี่หรือคือหน้ากากอนามัย ช่วยใส่ใจเพราะโรคร้ายนั้นใกล้ตัว เฝ้าระวังแม้ระแวงอย่าไหวหวั่น สิบสี่วันรู้แน่ทันแก้ไข ทนกักตัวสักหน่อยอย่าน้อยใจ ไม่มีไข้ก็ปลอดภัยทั้งครอบครัว ยามวิกฤตอย่าวิตกตระหนกนัก แต่ตระหนักรักตัวกลัวโรคติด ดูแลตนตัดต้นตอต่อชีวิต เจ้าโควิด สิบเก้า ต้องสิ้นไปด้วยความปรารถนาดีจากสภาวัฒนธรรมจังหวัดพังงาและสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพังงาครับ